ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใต้เตียงทาร์แกเรียน ช่องที่จะมาสปอยและรีวิวหนัง ซีรีส์ รวมถึงข่าวสารอื่นๆให้คุณผู้ฟังได้รับชม ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะ สถานการณ์ในแคปป้าแคปป้าทาวสงบลงในช่วงเวลาสั้นๆ งานศพของ Chanel Number Two จึงได้ฤกษ์จัดขึ้น และเพราะว่าพ่อแม่ของ Chanel Number Two นั้นไม่ได้ใส่ใจกับความเป็นไปของลูกสาวเลยแม้แต่น้อย ชาแนลเลยจำเป็นต้องเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้กับ Chanel Number Two ด้วยตัวเอง และเธอก็ได้ฉวยโอกาสนั้นด่า Chanel Number Two ไปยกใหญ่ เรื่องที่ Chanel Number Two นั้นบังอาจหักหลังเธอไปคบกับแชด ชาแนลอวยพรให้ Chanel Number Two ไปลงนรกซะ จากนั้นเธอก็ทำการปิดฝาโลงแล้วส่งมันออกไปนอกอวกาศทันที หลังจากงานศพของ Chanel Number Two ชาแนลก็กลับมาคร่ำครวญหวนให้ว่าไม่มีใครดีต่อเธอเลยสักคน เพราะใครๆนั้นต่างก็หักหลังเธอกันหมด เหล่าชาแนลจึงเสนอให้ชาแนลนั้นติดต่อกับวิญญาณของ Chanel Number Two เพื่อที่ทั้งสองจะได้เคลียร์ใจกัน สาวๆจึงมานั่งเล่นผีถ้วยแก้ว เพื่อที่จะหาทางติดต่อกับ Chanel Number Two ผ่านความตาย แต่ Chanel Number Two กลับบอกว่าแชทกำลังนอกใจ Chanel ทำให้ Chanel นั้นโมโหมาก และคิดว่าวิญญาณของ Chanel Number Two นั้นพยายามจะยุยงให้เธอกับแชทเลิกกัน ด้านจีจี้ก็เริ่มหงุดหงิดที่ช่วงนี้ไม่มีใครตายเลย เธอจึงได้โทรไปหา Red Devil เพื่อบอกให้มันลงมือฆ่าใครสักคนให้เธอ และหลังจากนั้น จีจี้ก็ฉวยจังหวะที่ออกไปช้อปปิ้งกับเกรซ โดยการทำทีเอ่ยถึงเฟเธอร์แมคคาร์ธีอดีตสาวแคปป้าที่เพิ่งลาออกจากมหาวิทยาลัยเมื่อสองปีก่อน โดยที่เฟเธอร์นั้นได้มีเรื่องบางอย่างที่บาดหมางกับดีนมัน ซึ่งก็เป็นการบอกเกรซแบบนัยๆว่าดีนมันอาจจะเป็นฆาตกรก็เป็นได้ เกรซกับพีทเลยไปตามหาเฟเธอร์เพื่อหวังว่าจะสืบข่าวของดีนมัน เฟเธอร์ได้บอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแล้วก็ ดีนมันนั้นต้องเกี่ยวข้องด้วยชัวร์ๆ เพราะว่าดีนมันนั้นเป็นคนที่สุดแสนจะชั่วร้าย โดยเฟเธอร์เล่าว่าเมื่อสองปีก่อน เธอได้แอบเป็นชู้กับสามีของดีนมันที่เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัย และไม่นานทั้งคู่ก็คบกันอย่างเปิดเผย และมิสเตอร์มันก็ได้ไปขอเลิกกับดีนมันเพื่อมาคบกับเฟเธอร์ นั่นทำให้ดีนมันโมโห และผูกใจเจ็บคนทั้งสองเป็นอย่างมาก ดีนมันตามรังควานเฟเธอร์อยู่นาน และเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนนี้เอง ที่เฟเธอร์ได้ถูกลอบทำร้ายในขณะที่เธอนอนแช่อ่างอาบน้ำอยู่ โดยมีคนลึกลับผลักวิทยุทรานซิสเตอร์ลงไปในอ่าง เพื่อหวังจะให้เธอถูกไฟช็อตตาย ซึ่งการตายเพราะถูกไฟช็อตจากวิทยุนั้น ก็เป็นสาเหตุการตายเช่นเดียวกับคณบดีคนก่อน ทำให้พีทกับเกรซเริ่มสงสัยว่าดีนมันอาจจะเป็นฆาตกรตัวจริง คืนนั้นเมื่อเฟเธอร์กลับบ้าน เธอก็ได้พบกับรอยเลือดเต็มไปหมด และสุดท้าย เธอได้พบศพของมิสเตอร์มันที่ได้ถูกหั่นเป็นชิ้นๆอยู่ภายในบ้าน ทำเอาเฟเธอร์ถึงกับกรี๊ดลั่นบ้านเลยทีเดียว ทางด้านชาแนล หลังจากที่ถูกชาแนลนัมเบอร์ทูปั่นหัว เธอก็ได้ตามมาเคลียร์กับแชทให้รู้เรื่อง แต่ก็ได้พบว่าแชทนั้นกำลังนอนกกอยู่กับแพะตัวหนึ่ง นั่นทำให้ชาแนลช็อก เพราะคิดว่าแชทกำลังนอกใจเธอไปมีอะไรกับแพะ แชทจึงต้องสารภาพว่าเขานั้นแพ้นมวัว เขาจึงต้องเลี้ยงแพะเพื่อรีดนมแพะมากิน เพราะเขานั้นต้องรักษาหุ่นสุดล่ำของเขาให้ perfect อยู่ตลอดเวลา เมื่อรู้ความจริง ชาแนลก็รีบขอโทษแชททันที และโทษว่าเป็นเพราะชาแนลนัมเบอร์ทูที่พยายามปั่นหัวทำให้พวกเธอเลิกกัน ตัดภาพมาที่ดีนมัน ร่างกายของเธอมีร่องรอยการบาดเจ็บที่มือคล้ายกับโดนของมีคมบาด แถมส่วนต่างๆในร่างกายก็ดูเหมือนจะฟกช้ำและเคล็ดขัดยอก ราวกับว่าเธอเพิ่งผ่านการต่อสู้มา และเพราะความน่าสงสัยของเธอ ประกอบกับที่อดีตสามีของเธออย่างมิสเตอร์มันเพิ่งถูกฆ่าตาย ดีนมันจึงถูกจับในฐานะผู้ต้องสงสัยทันที เกรซรู้สึกโล่งใจที่สามารถจับตัวคนร้ายได้ แม้ว่าจะยังมีคำถามอีกมากมายที่เธอยังหาคำตอบไม่ได้ก็ตาม และเมื่อเรื่องเริ่มคลี่คลายลงแล้ว เกรซกับพีทจึงเริ่มสานสัมพันธ์รักกัน โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องของฆาตกรอีก แต่แล้วดีนมันก็ได้โทรมาขัดจังหวะ และบอกว่าเธออยากจะพบกับเกรซและพีทที่โรงพยาบาลบ้าในวันพรุ่งนี้ เกรซกับพีทจึงเดินทางมายังโรงพยาบาลบ้าสุดหลอนที่ดีนมันถูกส่งตัวมาอาศัยอยู่ แต่พวกเธอก็พบว่าดีนมันนั้น enjoy สุดๆกับการใช้เวลาว่างอยู่ในโรงพยาบาลบ้า ดีนมันปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ฆ่ามิสเตอร์มันและโยนความผิดไปว่าเฟเธอร์นั่นแหละที่เป็นคนฆ่า ดีนมันเสนอให้เกรซกับพีทไปสืบเรื่องชั่วๆของเฟเธอร์ และเธอจะมอบข้อมูลเกี่ยวกับเด็กทารกที่อ่างอาบน้ำนั้นให้เป็นการแลกเปลี่ยน ก่อนที่จะกลับ เกรซกับพีทได้พบกับป้าปิกัสโซ ผู้ป่วยทางจิตที่มีพรสวรรค์ในการวาดรูป โดยเธออยู่ที่นี่มานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว และเธอก็ได้วาดรูปเหมือนให้กับเกรซและพีท ทำเอาเกรซกับพีทได้แต่งง แต่พวกเขาก็รับรูปนั้นมา เมื่อทั้งสองกลับมาสืบข้อมูลของคดีเข้าจริงๆ เกรซก็พบว่าในที่เกิดเหตุ มีแซนด์วิชโบโลญญาที่คนร้ายทำทิ้งไว้ แต่ดีนมันนั้นแพ้โบโลญญา นั่นหมายความว่าดีนมันอาจจะไม่ใช่ฆาตกรตัวจริง และเฟเธอร์อาจจะเป็นคนร้ายก็เป็นได้ ทั้งสองจึงตัดสินใจว่าจะแอบไปสำรวจในที่เกิดเหตุ และตรวจ ดี เอ็น เอ บนแซนด์วิชกับ ดี เอ็น เอ ของเฟเธอร์ว่าตรงกันหรือไม่ สรุปว่าผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของเฟเธอร์นั้นตรงกับแซนด์วิชที่พบในที่เกิดเหตุ ทำให้เป็นหลักฐานว่าเฟเธอร์คือฆาตกรที่ฆ่ามิสเตอร์มันส์ ตำรวจจึงลงความเห็นว่าเฟเธอร์คือเรดเดวิลตัวจริง ทำให้ดีนมันถูกปล่อยตัวออกมาจากโรงพยาบาลบ้าทันที แต่เกรซนั้นก็ยังสงสัย เพราะเฟเธอร์นั้นไม่มีแรงจูงใจในการฆ่าคนอื่นๆเลย และหล่อนก็ไม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนด้วย ทางด้านเหล่าชาแนลนั้นก็กลับมาคุยกับวิญญาณของชาแนลนัมเบอร์ทูอีกครั้ง ชาแนลเริ่มวีนที่ชาแนลนัมเบอร์ทูนั้นโกหกเธอเรื่องแชท สาวๆจึงเริ่มถามคำถามที่ไม่มีใครรู้กับชาแนลนัมเบอร์ทูเพื่อพิสูจน์ว่าชาแนลนัมเบอร์ทูนั้นรู้จริง แต่สุดท้ายชาแนลนัมเบอร์ทูก็ตอบได้ถูกทุกข้อ นั่นแสดงว่าชาแนลนัมเบอร์ทูนั้นเป็นผีที่มีตัวตนจริงๆ สุดท้ายชาแนลจึงถามว่าใครคือฆาตกรที่ฆ่าทุกคน และชาแนลนัมเบอร์ทูก็ตอบว่าเป็นชาแนลเองนั่นแหละ นั่นทำให้ชาแนลยิ่งวีนแตก และด่าว่าชาแนลนัมเบอร์ทูนั้นเป็นผีขี้โกหก ชาแนลคนอื่นๆเริ่มสติแตกเมื่อคิดว่าชาแนลอาจจะเป็นฆาตกรตัวจริง เฮสเตอร์จึงเสนอว่าพวกเธอจะต้องฆ่าชาแนลก่อนที่ชาแนลนั้นจะออกไปอาละวาดฆ่าคนอื่นๆอีก เหล่าชาแนลเริ่มประชุมกันว่าจะใช้วิธีไหนในการฆ่าชาแนล แต่พวกเธอก็ยังตกลงหาแผนดีๆกันไม่ได้สักที และบังเอิญว่าคืนนี้ชาแนลเครียดจนอยากที่จะกินยาระบายแล้วหลับไป สาวๆจึงตัดสินใจได้ว่าจะลงมือฆ่าชาแนลทันทีที่ยาออกฤทธิ์ ในคืนนั้นชาแนลนัมเบอร์ทูได้มาเข้าฝันชาแนลเพื่อขอโทษที่เธอกล่าวหาว่าชาแนลนั้นเป็นฆาตกร โดยเธอเล่าว่านรกนั้นร้ายกาจมาก เธอเลยอยากทำความดีชดเชยเพื่อที่จะได้ขึ้นสวรรค์ ในที่สุดชาแนลจึงยอมรับคำขอโทษของชาแนลนัมเบอร์ทูและบอกว่าเธอเองก็เสียใจที่ชาแนลนัมเบอร์ทูนั้นต้องถูกฆ่าตาย ชาแนล Number Two ได้เตือนให้ชาแนลระวังตัวเอาไว้ เพราะว่าชาแนลกำลังจะถูกชาแนลคนอื่นๆฆ่าในคืนนี้ ชาแนลเลยคิดได้ว่า งั้นเธอควรจะชิงฆ่าพวกนั้นก่อน เรื่องจะได้จบๆไปซะ แต่ชาแนล Number Two ก็ได้เตือนสติชาแนลให้เธอให้อภัยพวกสาวๆ และบอกให้ชาแนลนั้นเป็นผู้นำที่จะพาแคปป้าก้าวผ่านความยากลำบากนี้ไปให้ได้ วันรุ่งขึ้น ชาแนลก็มาเล่นงานพวกชาแนลคนอื่นๆที่คิดจะฆ่าเธอทันที เธอนั้นบอกว่าทุกคนโง่เกินกว่าที่จะฆ่าเธอได้ แต่สุดท้ายเธอก็ให้อภัยพวกสาวๆตามคำขอของ Chanel Number Two แถมชาแนลยังได้ซื้ออุปกรณ์นักสืบมาให้เพื่อนๆ เพื่อให้ทุกคนได้สืบหาฆาตกรตัวจริง เพราะชาแนลนั้นเคยรู้จักกับเฟเธอร์มาก่อน ในช่วงที่เธอเข้าแคปป้ามาใหม่ๆ และเธอก็บอกว่าเฟเธอร์นั้นโง่เกินกว่าที่จะเป็น Red Devil ตัวจริงได้ และในเมื่อ Red Devil นั้นมีสองคน ชาแนลเลยคิดว่าคนร้ายจะต้องเป็นเกรซกับเซเดที่ร่วมมือกันเพื่อทำลายสโมสรอันรุ่งเรืองอย่างแคปป้าแคปป้าทาว และชาแนลก็มุ่งมั่นที่จะจับคนร้ายเพื่อพิทักษ์รักษาระเบียบแบบแผนของแคปป้าให้กลับมาเป็นดังเดิม ความจริงได้เฉลยว่าดีนมันเองนั่นแหละที่เป็นคนฆ่าสามีเก่าของตัวเองเพื่อแก้แค้น โดยได้อาศัยจังหวะชุลมุนที่ฆาตกรเรดเดวิลกำลังออกอาละวาด และโยนความผิดไปให้เฟเธอร์อย่างเนียนๆ ทำให้เฟเธอร์ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ต้องถูกจับขังคุก แถมยังถูกกล่าวหาว่าเป็นเรดเดวิลอีกด้วย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Scream Queen อี พี ที่ เจ็ด อี พี นี้ก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมาก แต่มันได้เปิดเผยอดีตของดีนมัน ว่าดีนมันเองก็อำมหิตพอที่จะเป็นฆาตกร Red Devil ได้เช่นกัน แต่กระนั้นดีนมันก็ยังไม่ใช่คนร้ายอยู่ดี คนร้ายนั้นมีสองคน และพวกเขาก็เกี่ยวข้องกับจีจี้ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นพวกของเกรซที่จะตามหาฆาตกรได้ก่อน หรือว่าจะเป็นชาแนลที่สามารถเปิดโปงฆาตกรตัวจริงได้ด้วยตัวเอง